พบกันที่สถานีโพธารามนะครับ สถานีโพธารามนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีขบวนมานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวก็มี เก้าแปดห้า มานะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีของดีขบวนหนึ่งนะครับ แต่ก็ยังไม่มานะครับ ก็ประมาณ บ่ายสองขึ้นนะครับ เดี๋ยวขบวน ที่ผมบอกว่าขบวนดีนะ ที่ล่าช้ามานะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะเป็นขบวนอะไร นะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนรถพิเศษสินค้าขบวนที่เก้าแปดห้านะครับ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสุไหงโกลกนะครับขบวนที่เก้าแปดห้า มาแล้ว
โอ้มาแล้ว
ครับ
เกียงมาเลย ติ้มดิ
มาแล้วครับ อัสตัมครับทำขบวน สี่สามศูนย์ห้าครับ ออกแล้วครับเก้าแปดห้า
อืมออกแล้ว เหลือที่ชาติเลยนะ
แล้วพบกันใหม่ครับเอาครับขบวนรถเร็วที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ กรุงเทพอภิวัฒน์สุไหงโกลกครับ มาแล้ว ห้าสองหนึ่งห้าครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ขบวนสองห้าหนึ่งครับ เขาจอดสถานีโพธารามครับ มาแล้วขบวนสองห้าหนึ่งครับ อัสตัมสี่สี่ศูนย์ อาสี่สี่สองศูนย์ครับ ไม่ได้ถ่ายมาประมาณสามเดือนแล้วนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็หนึ่งเดือนนะครับที่ไม่ได้ถ่ายมานะครับ สองห้าหนึ่งก็สามเดือนนะครับ เอาออกแล้ว วันนี้ก็ได้อัสตอม ซี ซี สองศูนย์นะครับ ทำขบวน โอ้โห ขนาดอยู่นี่ก็ยังตกใจเลยครับ หวีดลั่นเลยครับ ขนาดอยู่นี่ก็ยังตกใจนะ <laughs> ขบวนต่อไปที่จะมาก็เป็นรถสินค้าขบวนที่เจ็ดสองหนึ่งนะครับ พบกันใหม่ครับ ครับ มารอชมขบวนรถสินค้าขบวนที่เจ็ดสองหนึ่งนะครับ ขบวนนี้ล่าช้ามาประมาณสิบสามชั่วโมงนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดเหตุอะไรนะครับ ถึงล่าช้าสิบสามชั่วโมงนะครับ ก็มาแล้วครับ เปิดหวีดมาด้วย จี เอ ครับ ทำขบวน สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีครับ ดาวด้วยครับ โว้ สี่ห้าสามแปดครับ มาแล้ว พบกันใหม่ครับ